อ่ะ ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ก็คือผมไปเติมน้ำมันเว้ย แล้วทีเนี้ย คนโคตรเยอะเลย ใช่ปะ แล้วผมไปต่อคิว ผมอยู่ประมาณคิวที่หก เออผมอยู่ประมาณคิวที่หกแล้วทีนี้ ผมต่อไป จนถึงคิวที่สามแล้วจะถึงคิวผมและอีกสองคนผมก็ได้เติมน้ำมันแล้ว ใช่ปะ อยู่ดีเด็กปั๊มแม่งทะเลาะกันทะเลาะกันเฉยเลยไอ้เหี้ยแล้วผมรอเติมน้ำมันอยู่ สักพักหนึ่งไอ้คนที่ไปหาเรื่องมันมันก็แบบว่า มึงเรียกกูทำไม อะไรอย่างเงี้ยพอกูหันมามึงก็ไม่พูดผมก็ไม่รู้นะเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรกันอาจจะเป็นเพราะลูกค้าเยอะด้วยแหละคือคนเยอะมากเลยตอนนั้นในปั๊ม เสร็จปุ๊บ ผู้ชายเอาเป็นนายเอแล้วครับนายเอเนี่ยต่อยนายบี ผมที่ต่อคิวอยู่ผมรีบลงรถเลยผมก็ลงไปห้ามบอกพี่ใจเย็นครับพี่คนอื่นก็เริ่มมาห้ามกันปุ๊บใช่ไหม ทีนี้ ห้ามไม่หยุดครับมีพนักงานปั๊มคนหนึ่งวิ่งมาล็อกคอนายบีไม่ให้สู้แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งพนักงานปั๊มเหมือนกันวิ่งเข้าไปจะห้ามนายเอนายเอต่อยหน้าผู้หญิงผมงงเลยแม่งต่อยหน้าผู้หญิงที่เข้าไปห้าม เสร็จปุ๊บผู้หญิงก็แบบมึงต่อยกูทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคนเริ่มมาล้อมเยอะๆแบบว่าจะห้ามกันเยอะๆเนี่ยเขาก็ชะงักไปก็หยุดไปใช่ไหม อ่ะผมก็คิดว่าจบแล้วเขาก็เดินหายกันไปพนักงานปั๊มอ่ะเดินหายกันไปผมก็กลับมารอที่รถ พอผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปตกลงคุยกันยังไงนะ ผ่านไปสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้เดินออกมาอีกรอบหนึ่งนายเอเนี่ยเดินออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วแบบ เมื่อกี้ใครด่ากูแล้วก็เดินเข้าไปในห้องน่าจะเป็นห้องของพนักงานปั๊ม อ่ะพอเดินเข้าไปในห้องของพนักงานปั๊มเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าออกมาใช่ไหมพนักงานปั๊มก็กลับมาที่ปั๊มหมดแล้วแบบว่าเออพร้อมที่จะเติมน้ำมันต่อแล้ว สองคนคนที่ไปล็อกนายบีกับนายบีเนี่ยอยู่ในห้องของพนักงานไอ้ตู้เล็กๆที่เขาจะเอาไปคีย์คอมอ่ะตรงปั๊มอ่ะ อ่ะอยู่ตรงนั้น นายเอเดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเดินมาบอกไอ้สัตว์เมื่อกี้ใครด่ากูต่อยนายบีอีกรอบนึง ก็นัวกันนัวกับนายบีผู้หญิงคนที่โดนต่อยนะครับเดินเข้ามาผมคิดว่าเขาจะเดินเข้าไปห้ามแม่งเดินเข้าไปต่อยนายเอผมรั่วเลยแล้วคือเหี้ยผมต่อคิวมาตั้งนานไอ้สัตว์สรุป กูไม่ได้เติมน้ำมันไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยรั่วเลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจบกันยังไงนะก็คือพอเห็นคนห้ามเยอะปุ๊บผมก็ลงไปห้ามนั่นแหละแต่พอคนเริ่มเยอะปุ๊บผมก็ถอยออกมา เออแล้วก็ให้เขาเคลียร์กันไปน่าจะไม่รู้ว่าจบตรงนั้นหรือเปล่า เหตุการณ์ก็ประมาณนี้ครับ